สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่นับพันปี พระประโทณเจดีย์ เจดีย์ดังสมัยทวารวดี ที่ตอนนี้ก็ดังวัดแทบแตกกันเลยละค่ะ ดูจากจำนวนดอกไม้ที่คนต่างหลั่งไหลมาสักการะบูชาแล้ว ก็อย่ารอช้ามามะ เริ่มกันที่เข้าไปสักการะหลวงพ่อใหญ่พระประธานศักดิ์สิทธิ์คู่วัดกันก่อนเลย และภายในนี้ก็ยังมีพระสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วจำลอง ทนานทองจำลอง ดินจากสังเวชนียสถาน ให้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นจึงเข้าไปขอพรหลวงพ่อโต รวมถึงพระเกจิอาจารย์ในพระวิหาร แล้วจึงมาขอที่องค์พระประโทณเจดีย์ค่ะ กล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุเดินเวียนขวารอบพระประโทณเจดีย์ และที่นี่ยังสามารถห่มผ้าองค์พระประโทณเจดีย์ได้ด้วย ขอพรได้ตามเรื่องที่ปรารถนาเลยละค่ะ ชั้นที่ 1 ด้านสุขภาพ ชั้นที่ 2 ด้านลาภ ชั้นที่ 3 ด้านยศ ชั้นที่ 4 ด้านปลดหนี้ นับเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่ยังคงความขลังเต็มไปด้วยความศรัทธา ควรคู่แก่การมาขอพร หากมีโอกาสแนะนำให้มารับพลังดีๆกันนะคะ สาธุ